ดูดวงชาวราศีมังกร นะวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับดูดวงในช่วงชะตาวันที่ 2 นะครับถึงวันที่ 10นะผมบุญกุศลวาสนากลับมาส่งผลนะบุญเก่ากลับมาส่งผลจริงไหมนะครับในโชคชะตา นะผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ หมอซันแนะนำเหรียญปางปราบมารปางสะดุ้งมารนะครับผมใช้ไว้ มีความเชื่อไว้แก้กรรมเราแก้เคราะห์กรรมเรื่องราวต่างๆนะพบติดตัวไว้แก้เคราะห์กรรมนะปางปราบมารก็ปราบสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลนะครับผม250 บาทนะผมทักไลน์มาได้นะครับซันนี่4289ดวงชะตาของท่านเป็นยังไงมาดูกันนะผมตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 10นะครับในโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งไม้เท้า โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชคจะมีจังหวะดีๆการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันนั่นเองที่กำลังจะเข้ามาในโชคชะตาชาวราศีมังกรนะบ่งบอกถึงช่วงชะตาในช่วงนี้เป็นยังไงครับจิตใจอ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา โชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคพลิกจากร้ายกลายเป็นดีสังเกตในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยองรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โอกาสทองเข้ามาในโชคชะตานะผมวันที่ 2 ก็คือวันนี้บ่งบอกถึงตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขตกตำแหน่งที่ดีนะครับนะวันที่ 3 บ่งบอกถึงการเบื่อหน่ายอึดอัดรู้สึกตกต่ำย่ำแย่รู้สึกนะผมรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววันที่ 4 บ่งบอกถึงโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยแปลว่าวันนี้คุณจะได้รับโอกาสได้รับถ้วยทองจังหวะดีๆจังหวะข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาในโชคชะตาเพราะฉะนั้นวันนี้ทำสิ่งดีๆได้นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีวันที่ 4 ตกตำแหน่งได้รับถ้วยทองโอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาในวันที่ 4นะครับผมวันที่ 5นะครับผมตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่องแสงบนจันทราเทน้ำสู่ธรณีแสงสว่างส่องแสงมาดวงเปิดเพราะฉะนั้นจะทำอะไรทำวันที่5นะผมติดต่อการงานการเงินเจรจาการค้าวันที่ 5 ยอดเยี่ยม นะวันที่ 6เอาปัญหาต่างๆเข้ามานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายต้องรีบแก้ไข นะวันที่ 7 ตกตำแหน่งนะผมคนอายุน้อยกว่าจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันแปลว่าสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะผมวันที่ 8 ตกตำแหน่ง The Tower นะบ่งบอกถึงการทะเลาะวิวาทเพราะฉะนั้นวันนี้ระวังทะเลาะวิวาท วันที่ 9 นะผมตกตำแหน่งเขาเรียกว่าตกตำแหน่ง2ไม้เท้าแปลว่ามองการไกลถึงอนาคตแต่ปัญหาต่างๆเขาเรียกว่าเจ็บซ้ำสองเกิดขึ้นมาในโชคชะตาของท่านแล้วท่านมีอันควรที่จะต้องนะพลาดพลั้งอีกครั้งหนึ่ง นะวันที่10ตกตำแหน่ง The Fool รื่นเริงสังสรรค์มีคนประจบประแจงรู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆรู้สึกแช่มชื่นปะปนกันไปนะครับผมปัญหาต่างๆแต่ยังไงก็แล้วแต่จงใช้ชีวิตให้มีความสุขในวันนี้ถือเป็นวันดีวันที่10นะผมด้วยดวงชะตาบุญกุศลวาสนานะผมในโชคชะตาจริงหรือไม่ที่บุญเก่าจะกลับมาบอกได้เลยว่าจริงแน่นอน 100% ปัญหาต่างๆปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับแสงสิ่งใหม่ๆแสงสว่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ให้ประเพ้นบังเกิดขึ้นในโชคชะตาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ให้พิเทศตกตำแหน่งดวงชะตาของท่านนะผมตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่10อาจจะมีนะบุญใหญ่เข้ามาส่งผลหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเรื่องหนี้สินปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี นะครับตกตำแหน่งบุญอีกเพราะฉะนั้นวันที่2ถึงวันที่10ทำยังไงรีบไปทำบุญถวายสังฆทานธรรมทานวิหารทานครับจะเป็นปัจจัยให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานการเงินทำอธิษฐานจิตดีๆนะจ๊ะ ครับขอพรขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าหากข้าพเจ้าพลาดพลั้งสิ่งใดขอขมาอะไรให้เรียบร้อยครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาขอท่านเทวดาเจ้าขาขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านได้หรือไม่แล้วแต่คนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะขอธุรกิจการงานการเงินก็ได้ขอให้ราบรื่นเป็นไม่ได้ด้วยดีให้มีออเดอร์เข้ามามากๆธุรกิจการงานให้ประสบความสำเร็จจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองขอดีๆนะจ๊ะแล้วท่านจะได้สิ่งนั้นเพราะตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญและมีเกณฑ์ชะตาจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าในช่วงชะตานี้เพราะฉะนั้นลูกค้าเก่าก็ได้นะลูกค้าเก่ากำลังจะกลับมาเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินก็เป็นไปได้ในช่วงชะตาเพราะฉะนั้นโอกาสทองเข้ามาตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่านท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นและกล้าที่จะพัฒนาในโชคชะตามีดดาบปักตรงกลางใจ3ทีเจือเจือเจือ แล้วผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาทางด้านเรื่องความรักก็ได้ นะผมรักสามเศร้าเกิดขึ้นในโชคชะตาเราแวะระวังครับผมเพียงแค่ระวังนะผมอาจจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ได้ครับแต่ระวังไว้ก่อนนะผม2ถ้วยทองบังเกิดจะได้เจอ partner ใหม่ได้เจอคนที่ใช่เข้ามาในชะตาชีวิตดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้เจอหนุ่มหล่อรูปงาม สาวสวยเซ็กซี่เย้ายวนนะครับดึงดูดนะครับตัวท่านเข้าไปเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านจงเป็นผู้ให้สายเปย์นะครับผมจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับตาชั่งวัดน้ำหนักให้ดีด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังในโชคชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่างดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Temperance ท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจังหวะดีๆอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนเพราะฉะนั้นในโชคชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ท่านต้องเลือกคนใดคนหนึ่งในชะตาชีวิตหรือธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งจะเลือกหลายทางไม่ได้ นะครับถ้าเลือกอาจจะพลาดพลั้งนะครับผมเสียหายแก้ไขได้ยากนะครับผมเพราะว่าปัญหาต่างๆมันซับซ้อนมันเป็นอะไรบางอย่างที่ละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากพูดได้ยากมากนะครับในโชคชะตานะครับผมการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นตกตำแหน่ง Justice นะครับผมทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะครับด้วยโอกาสทองโอกาสดีจังหวะของท่านในตกตำแหน่งมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแต่ขอทำนายว่าท่านจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครก็เข้ามาสิครับพร้อมที่จะไฟแล้วใช่หรือไม่ครับผม นะผมดวงดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคนะครับผมขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นนะครับ นะครับผมสวัสดีครับ